เราก็ทำการ นะครับ แคปรูปมาแล้วก็มาส่งที่ห้องรูปแชร์ครับส่งนี่ครับงั้นตอนนี้ผมยังไม่มียศนะครับ นี่พอกดแชร์ปุ๊บ เขาก็ส่งรูปไป แล้วมันก็จะขึ้นตรวจสอบครับ นี่กำลังตรวจสอบแล้วเรามาดูเรานี่เราได้ยศแล้วนะครับ ครับอย่างแรกนะครับผมเราก็เข้ามาที่URL นะครับผมตรง URL นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า นะครับ ขนมปี๊บนะครับ ขนมปี๊บนะครับ ขนมปี๊บ นะ .xyz นะครับผม xyz แบบนี้นะครับแล้วจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ dashboard ครับตรงนี้ครับซึ่งอย่างแรกถ้าคุณยังไม่เคยล็อกอินอ่ะมันจะให้คุณล็อกอินก่อนครับ แล้วก็เรียกเซิร์ฟเวอร์ที่คุณต้องการจะ เชิญบอทเข้าไปนะต้องค่านะครับนั่นเองนะครับ ก็ผมจะใช้เป็น ห้องนี้นะครับรีวิวระบบนะฮะนี่ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็กดเชิญบอทไปเลยฮะ ครับผม ปึ๊บกดเชิญครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมจากนั้นก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม เรียบร้อยครับแค่นี้ จากนั้นเรามาที่share to role นะครับผมนี่นะครับ share to role ครับระบบแชร์ดิสเพื่อรับยศนะครับ เรามาที่นี่นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เรามาที่ Discord ที่คุณต้องการจะใช้นะครับผมตั้งค่านะครับ แล้วก็มาสร้างห้องนะครับ สร้างห้องส่งรูปนะครับผมส่งรูปแชร์นะครับ ส่ง รูปแชร์นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม แล้วจากนั้นก็เป็นห้องอีกห้องนึงเป็นห้องตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบรูป อันนี้ปรับไว้เป็นแอดมินก็พอนะครับ ปรับไว้ซ่อนไว้เป็นแอดมินก็พอครับ นะครับ ประมาณนี้ จากนั้น เราก็มาสร้างยศนะครับผม สร้างยศให้ยศเวลาแบบว่าแชร์แล้วจะได้ยศอะไรนะครับ ก็เป็นยศแชร์นะครับ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็กด เป็นสีนี้โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็refresh อันนี้หนึ่งรอบครับผม เพื่อให้มัน มีอันนี้ขึ้นเดี๋ยวเป็นรูปส่งลิงก์ส่งรูปแชร์นะครับ จากนั้นก็ให้ยศเป็นยศแชร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกห้องตรวจสอบรูปนะครับผม โอเค จากนั้นให้เราใส่ keyword นะครับ keyword ของข้อความที่เราต้องการให้ตรวจสอบนะครับผม ก็จะเป็นรูปนี้นะ ผมก็จะเป็นแบบข้อความนี้ ต้องเป็นข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นข้อความนี้นะครับ ผมก็ก๊อปข้อความนี้มาใส่ปุ๊บแบบนี้นะครับ ก็ พอแชร์แล้วก็จะเป็น จากนั้นให้นี่ก็จะมีให้ยศอัตโนมัติหรือไม่นะครับผม อันนี้ก็เปิดถ้าให้ยศอัตโนมัตินะครับ รูปพยายามอย่าเกิน3รูปนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะรวนครับ แล้วจากนั้นเราก็กดบันทึกครับเรียบร้อยนะครับ สมมติว่าเราต้องการจะแชร์แบบว่า คนเอาก๊อปข้อความนี้ไปใช่ไหมแล้วก็ไปแชร์แล้วก็ส่งรูปมาที่ห้องนะครับเราก็ทำการ นะครับ แคปรูปมาแล้วก็มาส่งที่ห้องรูปแชร์ครับส่งนี่ครับงั้นตอนนี้ผมยังไม่มียศนะครับ นี่พอกดแชร์ปุ๊บ เขาส่งรูปไป แล้วมันก็จะขึ้นตรวจสอบครับ นี่กำลังตรวจสอบแล้วเรามาดูเรานี่เราได้ยศแล้วนะครับก็จะขึ้นข้อความว่า คุณได้รับยศแล้วนี่นะครับ นี่มันก็จะส่งรูปมาให้ดูนะครับเผื่อว่า รูปคนที่แชร์มาเนี่ยมันไม่ตรงตามที่ เรากำหนดไว้มันก็จะ คุณก็สามารถปลดยศได้นะครับโอเค ครับจากนั้นถือว่าคุณต้องการแบบ เพิ่มข้อความอีกนะครับ อย่างเช่นเป็น อย่างเช่นคำว่า name shop name shop ประมาณนี้ไม่ใช่เดี๋ยวเอามาตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมให้เห็นภาพ มาที่นี่แล้วก็เพิ่มคำว่า ผมแนะนำให้เป็นตัวใหญ่นะเพื่อให้มันตรวจสอบได้ง่าย เรามาที่เว็บนี้ก่อนครับ มาที่เว็บแบบนี้นะครับอักษร นี่มันจะเป็นเว็บนี้นะครับผมเดี๋ยวคุณก็จะเห็นว่าแล้วก็ใส่เป็น name shop ตัวพิมพ์ใหญ่ไปนะครับ name shop เอาเป็นชื่อร้านของคุณนะครับเอาว่าไปหรือชื่อแบบ keyword อะไรก็ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้เอาเดี๋ยวภาษาขึ้นแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบตัวพิมพ์ใหญ่นะครับโอเคแบบนี้ก๊อปมานะครับ จากนั้น แล้วก็ลองมาใส่ตรงนี้ดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็น keyword นะครับของร้านคุณให้มันแบบตรวจสอบนะครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้เป็นลิงก์พวกลิงก์ Discord เนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันตรวจสอบไม่ได้นะครับ ก็ลองมาตรวจสอบกันดูก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยจากนั้นเราก็มาที่เว็บแล้วก็ใส่คำว่าอย่าก๊อปมาใส่แบบนี้นะครับ อย่าก๊อปไปข้อความนี้มาใส่แบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์เองครับ ไม่งั้นมันอาจจะรวนได้ครับก็เป็น name shop เพราะว่ามันอาจจะ ไม่เหมือนกันครับ เป็นข้อประมาณนี้เราต้องพิมพ์เองนะครับ โอเค แล้วเราก็กดบันทึกไปนะครับ โอเค กดบันทึกเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราลองแคปรูปใหม่ครับ แคปรูปมาส่งใหม่ เดี๋ยวเราปลดยศก่อนครับแคปรูปมา ปึ๊บ โอเคคัดลอกเราปลดยศก่อนโอเค จากนั้นเราก็ส่งรูปไปนะครับ โอเค เรียบร้อยเลยตรวจสอบกำลังตรวจสอบ ได้เรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบเรียบร้อยครับโอเค แล้วก็มาดู นี่แล้วมาดูวิธีการแบบว่าถ้าเราไม่ต้องการให้ยศอัตโนมัตินี่ไม่ต้องการให้ยศอัตโนมัติเราก็กด มันกดบันทึกไปนะครับ มันจะให้เรา พอเราส่งรูปไปปุ๊บ ส่งรูปไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้ยศนะครับ มันกำลังตรวจสอบ มันก็ขึ้นว่า รอการตรวจสอบจากแอดมินซึ่งนี่มันก็เด้งขึ้นมาหน้าห้องนี้แล้วให้เราแบบกดเลือกว่า อันเนี้ยไอข้อความรูปในเนี้ยมันตรงกับที่เราตั้ง แชร์ไว้หรือเปล่าถ้าตรงก็ให้ยศไปครับก็ได้รับยศมานะครับเรียบร้อยนะครับ หรือเราส่ง เราแบบว่าสมมุติว่า คนเนี่ยเขาส่งรูปไม่ตรง ส่งรูปไม่ตรงกับ keyword ที่เราต้องการอ่ะ อย่างเช่นส่งรูป keyword ไม่ตรงกับเราเมื่อกี้ผมลบ name shop ออกนะครับ นี่ พอเราลบ name shop ออกเนี่ยมันก็จะไม่ตรงแหละ ผมกำลังตรวจสอบปุ๊บ กำลังตรวจสอบ รอการตรวจสอบผมลืมปรับ ตัวโทรลืมปรับนี่ลองใหม่ เราส่งใหม่ เราส่งใหม่ปุ๊บ โอเค นี่มันก็ขึ้นมาได้อะ เดี๋ยวนะ เรากดบันทึกแล้วใช่ไหม โอเค keyword มีคำเดียวอ๋อใช่ keyword มันยังมีอยู่สมมติว่า keyword ไม่ตรงเมื่อกี้มัน ต้องส่งเป็นรูปใหม่สมมติเอาผมเอาเป็นรูปอันไหนดี รูปอันนี้แล้วกันรูปอันนี้ไป เนี่ยถ้ารูปมันไม่ตรงเนี่ยเห็นไหมรูปมันไม่ตรงมันก็จะขึ้นว่า รูปหรือข้อความอาจจะซ้ำก็ได้ประมาณนี้ครับ ระบบก็มีประมาณเท่านี้ครับผมถ้าใครใดชื่นชอบก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะครับบอทตัวนี้นะครับขนมปี๊บนะครับ .xyz นะครับเข้ามานะครับผมก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมบายครับ